สวัสดีปีใหม่เจริญพรทุกท่าน เนื่องในโอกาสวาระ ที่จะเริ่มศักราชใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความปรารถนา แล้วก็ให้มีชีวิตที่ยืนยาว โดย ดำรงชีวิตอย่างไม่ประมาท และเพิ่มยิ่งการศึกษาหลักธรรม ในพระพุทธศาสนาให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ เอาลึกถึง คำของพระพุทธเจ้านะ ว่า คนเราไม่ควรปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไป โดยเปล่าประโยชน์ เพราะเวลาเหล่านั้นในโลกนี้ไม่ได้ยาว เขาสมมติว่า เฉลี่ยมนุษย์ในยุคนี้ประมาณ เจ็ดสิบห้า ปี ก็คิดเป็นคำนวณเป็นวันแล้วประมาณ สองหมื่นหก สองหมื่นหก สองหมื่นเจ็ดพัน วัน นะ ประมาณนั้น ถ้ายาวกว่านี้ ก็ไม่เกิน สามหมื่น สี่หมื่น วันเท่านั้นเอง ก็ลาโลกแล้ว นั่นแสดงว่าเรามีเวลาจำกัด เราก็ควรจะคิดว่าเราจะใช้เวลาวันเวลาที่จำกัดเนี้ย ยังไงเกิดความคุ้มค่ากับเรา โดยอาศัย วันเริ่มปีใหม่นี่แหละ นะ ซึ่งทาง ชาวตะวันตก นะเขาก็ถือว่าวันก่อนจะเริ่มปีใหม่เนี่ย เราต้องตั้งมั่นในหัวใจว่าเราทำอะไรทำดีๆอะไรบ้างในปีนี้ เขาเรียกว่า resolution เดี๋ยวถ้าในภาษาทางพระเราก็เรียกว่า ตั้งเป้าหมายอธิษฐานจิต ว่าปีใหม่เนี้ยเราจะทำอะไรดีๆบ้างให้แก่ชีวิตของเรา ให้แก่โลกของเรา ให้แก่ครอบครัวของเรา ให้แก่พ่อแม่ของเรา หรือแก่ลูกๆของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็มีความจำเป็นที่เราต้องคิดพินิจพิจารณา โดยอาศัย เวลาที่มีจำกัดนี่แหละเนาะ เวลามีจำกัดนี้ เวลานี้ก็ มีคนคิด นับ บอกว่าเป็นทรัพยากรอย่างหนึ่งนะ คือถ้าแต่ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปเลย เรียกร้องกลับมาไม่ได้ นะอย่างวันนี้ ถ้าเราไม่ใช้วันนี้ให้ดี วันพรุ่งนี้มาถึง วันนี้ก็หายไปแล้ว นะ เรียกร้องกลับมาว่าเมื่อวานนี้เราได้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้แหละ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่า เวลา และวารี มีมีที่จะคอยใครคือไปแล้วไปเลยหายไปลับเลย นะ นั้นเราก็ต้อง ว่าทำยังไงถึงใช้เวลาที่มีอยู่เนี้ย ให้มีประโยชน์ ให้มีคุณแก่ตัวเรา หาสาระแก่นแท้ของชีวิตของเราให้ได้ โดยเฉพาะยิ่งเราเป็นชาวพุทธ เราก็ควรจะต้อง ติดตาม ศึกษา ปฏิบัติ ตามคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าทำยังไงให้ชีวิตเรารุ่งเรืองก้าวหน้าไม่มีตกต่ำ ตลอดเวลาที่ผ่านไป ชีวิตเราจะไม่เป็นหมัน ไม่เป็นโมฆะไม่ว่างเปล่า ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่า แม้คนเราแม้มีอายุอยู่อยู่ถึงร้อยปี แต่ไม่สร้างความดีเลยเนี่ย สู้คนมีชีวิตอยู่วันเดียวคืนเดียวไม่ได้ แต่สร้างความดี แสดงว่าความดีนี่จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง นะแม้ทั้งวันเดียวยังมีคุณค่า แต่เพราะอย่างนี้ถ้าเราไม่ประมาท ได้สร้างความดี ไปเรื่อยๆทุกๆวัน นับ ทวีคูณมากมาย มากกว่าวันเดียว ที่มีคุณค่าที่พระเจ้าตรัสนั้นแสดงว่าเราก็รักทำชีวิตในโลกนี้นะ อย่างมีคุณค่าอย่างมีความหมายอย่างเกิดประโยชน์แก่เรา ถ้าโดยสรุปก็คือ มารวมลงการ คือการสร้างความดี สร้างคุณงามคุณบารมีของเราให้ให้เพียบพร้อมบริบูรณ์ ให้ สมบูรณ์พร้อมมากขึ้นขึ้นไป นะ เราแปลภาษาฝรั่ง ว่าบารมีว่า perfection หรือความสมบูรณ์พร้อมความถึงพร้อม ของด้านต่างๆ ถึงพร้อมด้านทาน ถึงพร้อมด้านศีลถึงพร้อมด้านภาวนาเป็นต้น นั่นแสดงว่า เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะ อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไป อย่าปล่อยให้ชีวิตไป ตามกระแสโลกซึ่งชักนำเรามามากมาย นะ หลวงปู่วัดปากน้ำ พระมงคลเทพมุนีท่านบอกว่า เกิดมาว่าจะมาหาแก้ว พบแล้วไม่กำจะเกิดมาทำอะไร ไอ้ที่อยากมันก็หยอกไอ้ที่หยอกมันก็ลวง ทำให้จิตเป็นห่วงเป็นใย เลิกอยากลาหยอกรีบออกจากกาม เดินตามคำสามเรื่อยไป เศรษฐกิจสิบหกไม่ตกกันดารเรียกว่านิพพานก็ได้ แต่ว่า เราอย่าไปติด สิ่งที่ มันใช้คำว่ากะโหลกกะลานะขออภัยนะคือสิ่งที่ไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร เรามาติดสิ่งที่เป็นคุณเป็นประโยชน์กับชีวิตของเราดีกว่า เพราะเวลามีจำกัด นะ อย่างเรารู้วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น เราควรใช้เวลาของเราอย่างไร ตั้งแต่ตื่นนอน ผ่านเวลาวันไปจนกระทั่งถึงเข้านอนเนี่ย เราได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับตัวเราบ้าง อย่างปัจจุบันเนี้ยเขาเรียกว่าสังคมก้มหน้าเนาะ โอ้ ยังเห็นอยู่เลย เดินเดินไป ไม่ได้มองเลยทางเป็นไง มองโทรศัพท์ข้างหน้านี่แหละ นะ โอ้ก็ใส่ฟังเสียงไป รอบข้างมีอะไรบ้าง แทบไม่รู้เท่าไหร่เลย ภาษาพระเรียกว่าไม่ค่อยมีสติเนาะ จริงๆแล้ว เราต้องรู้ว่าเวลาขณะนี้ เราเดินอยู่เนี่ย เราต้องมีสติ เรารู้ว่าเราทำอะไร ไม่งั้นถ้าไปใส่ใจเรื่องอื่นมาก เราก็จะพลาดได้ง่าย เหมือนคนขับรถ ทำไมเขาถึงห้ามโทรศัพท์บ้าง ห้ามใส่ใจเรื่องอื่น ให้ตั้งสมาธิตั้งมั่นกับการขับรถ เพราะรู้ว่าเมื่ออยู่บนท้องถนน เราก็ต้องระวังไม่ประมาท มือเท้าตาหูไว เนาะ ถึงจะ ขับรถไปได้ด้วยความปลอดภัย ถึงที่เป้าหมาย เราจะเดินเดินไป เราว่าเราจะเดิน ถ้าเราจะดูสื่อเราก็หยุด อยู่ซะ อย่าเพิ่งไปเดิน ดูหน่อยแล้วก็ไป ไม่ต้องรีบ ชีวิตไม่จำเป็นต้องเสพสื่อดูข่าว ดู สื่อสารอะไรมากมายตลอดชีวิตหรอกนะ เราก็แบ่งเวลาให้เป็นว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือวันที่เราลืมตาตื่นเนี่ย เราควรจะดูฟังอะไรบ้าง อย่างนี้ชีวิตเราจะมีคุณค่าผ่านไปอย่างมีประโยชน์ แล้วชีวิตของเรา ก็จะสมบูรณ์ ก็ตลอดปีใหม่นี้ ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญดังกล่าวแล้ว ได้มีดวงตาเห็นธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญ Happy New Year ภาษาจีนเขาบอกว่า 新年快乐เจริญพร